สวัสดีครับ กับช่องเสี่ยแจ็คร้อยล้าน นี่อาชีพขับวินมันต้องแบบนี้ รอผู้โดยสารที่ห้าง มาส่งแล้วก็ต้องนั่งรอ นั่งรอที่รถเนี่ย ส่งสามสิบ รออีกเกือบชั่วโมง บวกไปอีกสามสิบ เป็นหกสิบ ปกติเขาจะคิดแบบนี้แหละ หกสิบบาทครับ ไปกลับด้วยนะ ไม่คิดค่ารอหรอก ไปกลับไปสามสิบ กลับสามสิบ อาชีพอิสระ แต่ถ้าได้เงินมาไม่เก็บมันก็หมด แต่สถานการณ์แบบนี้ เก็บยาก ขับรถได้วันหนึ่งห้าหกร้อย ข้าวกับข้าว น้ำมัน ขนาดไม่กินเหล้านะ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ อันนี้ที่ดูคือรถมันเป็น รถ ลานจอดรถ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ยังไม่เหลือเลย แต่เล่นหวย ปกติเขาไม่จอดหรอก เพราะว่าเขาจอดจะล็อกล้อ แล้วเราก็ปล่อยแป๊บจอดแป๊บเดียว ที่ห้างบรรยากาศ เที่ยวหนึ่งยี่สิบ สามสิบ สิบห้า สิบบาท สะสมไป ครบวันครบรอบ หกโมงก็นับตังค์แล้ว ส่งผู้โดยสาร เราก็ต้องยืนรอเขา ตามธรรมเนียม เขาบอกให้รอก็รอ สนใจอยากได้เสื้อวินติดต่อได้นะครับ ปทุมทุกที่ ถ้าเขตปทุมทุกที่ ผมติดต่อได้ เสื้อซื้อขายซื้อขาดเลย พร้อมโอน โอนเป็นชื่อเลย ตวงห้าหมื่นก็มี สามหมื่นก็มี สามแสนก็มี สองแสนก็มี แปดหมื่นก็มี วิ่งได้ก็ยัง ไอ้ยังราคา แสนกว่าบาทมันก็วิ่งได้วันแปดเก้าร้อย มันอยู่ที่เราวิ่ง อยู่จังหวะ ถ้าวิ่ง แบบว่า <coughs> ฝั่งนู้นเราตัด วิ่งแบบ แบบว่าไม่ได้เข้าบ้านอ่ะ วิ่งนั่งเฝ้ามันก็ได้วันเจ็ดแปดร้อย อาชีพขับวินมันต้องทนแดดทนฝน ทนสถานการณ์ก่อนแป๊บ คุยสักแป๊บ เดี๋ยวก็ ออกหาตังค์ต่อ อาชีพไหนๆก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ อยู่ที่เราเก็บเงิน พูดดังไม่ได้คนเยอะ ผู้สารเดินมาแล้ว เห็นเห็นริบๆมาแล้ว วิ่งผมก็วิ่งได้วันหกร้อย พอแล้ว ค่ากับข้าว อ่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับกับช่องเสี่ยแจ็คร้อยล้านเดี๋ยวไปเจออีกที่หนึ่งอีกตลาดหนึ่ง ก็มีผู้โดยสารประจำอยู่โอเคครับสวัสดีครับ